อันนี้คือผลผลิตของสวนอะตอมนะครับ มันฝรั่งออร์แกนิก
สวน
สา
ปลูก
สวนอะโต
สวนอะตอม ปลูกแบบไม่ใส่ปุ๋ย ไม่ใส่น้ำ ตามยถากรรม
หลายคนดูแล
ไร้การดูแล อันนี้ไม่รู้หินหรือ อุ้ย มันฝรั่ง คุณเคยเห็นมันฝรั่งที่ใหญ่ขนาดนี้ไหมครับให้พี่ตอมจับดูสิ พี่ตอมเอาให้แม่ดูหน่อย เอ้าพี่ตอมไม่เอาหรอมันฝรั่งออร์แกนิก จากสวนอะตอมฟาร์มนะครับ มีอยู่สามต้น
โอ้โห โอ้โหโห เยอะไหมลูก โอ้ เยอะมากตอมบอก
ดูเครื่องมือในการขุด เครื่องมือแบบระดับเทพเจ้า SSR เดี๋ยวพี่ตอม โอ้ ลอง take เลยแม่ ลอง take เลย ไม่ต้องตัดนะ
เอ้ย
เดี๋ยวแม่ก็เอาไปทอดให้เรากินนะดูสิ
นี่มันฝรั่งสองอันสามอันนี้
เฮ้ยขึ้นมาแล้ว หัวอยู่ไหน ไม่มีหัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นไง เล็กๆอยู่
มันมีเล็กๆเองทำไม มันต้องมี
ตามไปหาหัวมันฝรั่งให้พ่อหน่อยลูก
นี่ไงนี่ไงอะไรนี่
ตามใช่ไหม
พ่อเจอพ่อเจอ
ใช่
เออใช่ไหมลูก
ใช่อืม
มามามามีทางนี้เร็ว
เฮ้ย ใช่จริงด้วยอ้วน ใหญ่เลย
บิ๊กเลยเหรอพ่อ
ใหญ่เลย ใหญ่เลย
ต้องไปดูตรงนี้ อืม
เฮ้ย เหมือนจะใหญ่ปะมันจะใหญ่ครับ เหมือนจะใหญ่
เอาขึ้นมาเลยครับ
เอ่อไอเครื่องมือนี่มันระดับเทพเจ้าจริง เดี๋ยวต้อง
ตามมาดูกับพ่อชี้พ่อบอกมันบิ๊กมาก
มันมีลูกมันมีเพราะเห็น
มันบิ๊กมากน้องตามไปขุดเร็ว มันบิ๊กมาก
อะ
daddy บอก daddy บอกมัน big
อันนี้ไม่ใช่นะอันอันนี้หินนะไม่ใช่นะ
ก็เห็นมีกุ้งมันตกมาหลัง
อ่ะมันฝรั่งสวนอะตอมฟาร์ม
ว่าต้องฟัง
โอ้
ได้หรือยังพ่อ
ขุดยากเชียว เดี๋ยวต้อง มันเป็นเครื่องมือเทพเจ้านะแม่ คนธรรมดาใช้ไม่ค่อยได้
มันหินหรือมันมัน
มันมันมันดูแล้วโดนเปลือกมันแล้ว
ดูดีแล้วใช่ไหม อ้าว คนนี้จะไปไหน Where you going
แม่แม่จะถ่ายอะไร
แม่จะถ่ายน้องอะตอมกับ daddy ช่วยกันขุดมันฝรั่ง
เฮ้ยแม่แม่
อืม มาลูกมา
แม่มันขยับได้แล้ว โอ
โอ้ว้าวน้องตามมาดู
้ โอ้
Look at it it's a big potato ให้น้องตามจับหน่อยพ่อ
อะปปปปปป potato พี่ตอมมาจับดู
น้องตามมาจับเร็วมาจับใส่
อันนี้มันใหญ่เป็นอันดับที่ ที่สาม
พอพอพอ
แต่มันเหมือนมันเหมือน
ให้ลูกจับหน่อยพ่อ มาแล้วมาแล้ว
แม่ดูมันช้ำๆ
น้องตามมาดู is a big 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 พอพอพอเท
potato
เธอ
โจโจโจ โตโต
มันดินแข็งเกินไปหรือมั้งเนี่ย มันก็เลย
มันต้องร่วนๆกันนี้เนาะ
ลงไม่ได้ เออมันเหนียวนะ ต้องใช้แบบคุณจีแบบมาร์ควอลเบิร์กนะ
เหนียว
ดินเหนียวนะ มันเหนียวนะลูก
อ่ะ อันนี้เราจะเอาไหมอันเล็กๆ
เอา
เอาเนาะ
อืมอืม
อ่ะ
น้องตำ
จนมาจนมันเล็กๆบ้าง
เดี๋ยวอันนี้พ่อปลูกกลับไว้เหมือนเดิม
เล็กมาก เอ้า น้องตอมหยิบใส่ลูก เล็กเราก็เอา เราไม่ค่อยมีกินลูก
ไป เดี๋ยวเอาไป cooking กันเนาะ
เดี๋ยวแม่เอาไปทอดมาเนาะ
เป็นมันฝรั่งทอดนะ
และเอาตรงนี้แค่อันนี้ไว้ต่อ
ล่ะเอาแช่ไว้ก่อนเนาะเราให้มันเติบโตเหรอลูก
ไป
อ่ามันเจ็บตัว
โอ้ ช่วยพ่อเลย
มันจะออกอีกไหมแม่
อันนี้อีก
ไม่น่านะต้องปลูกปลูกลาน้องตอมจะปลูกใหม่แล้วนะพ่อ
โอ้ เดี๋ยว
น้องตอมจะปลูกแล้วนะ
เดี๋ยวเราค่อยซื้อมาปลูกใหม่ลูก อันนี้เราเอาไปทำกินก่อน ไปถือไปให้แม่ครับ
อ่า มาเลยลูก
แล้วแล้วก็แล้วก็แล้วก็
มามีคุก คุกคุกกิ่ง
กิน
เอาไปล้าง เอาไปล้างไป
แล้วเราต้องมาใกล้
ลาก็มาใกล้ไม่ได้ เพราะว่าน้ำมัน
มันเดือด
น้ำมันทำยังไงกระเด็นใช่ไหม
มันเดือดปุดๆเลยมันร้อน
อืม
อันนี้มันมันผักเลยเลย
แม่เด็กมาไม่เด็ดน้ำ
มา อันนี้ให้มามี่เนาะ มาลูกมา
ให้มาไม่เด็ดอันนั้น
เด็ดอันนี้ออกเหรอลูก
เด็ดนี่ออก
โอ้ พ่อเด็ดออกให้ลาหน่อย
ไหน
เนี่ยใบ
อื ม
อันนี้อ่ะ
อันนี้เหรอลูกจะอม
อันนี้มันเป็นต้นไม้
ตังลิงตัง
ตำลึงอ๋อให้แม่เก็บตำลึงลาจะกินตำลึงเหรอ
ตังตังลิง
โอ้บายบา ย
bye bye ครับ เดี๋ยวรอรอกินก่อนเดี๋ยวรอชิม อ้าวนี่
ทำเฟรนช์ฟรายให้กินลูก
มันฝรั่งของเรา เราจะมาทำเฟรนช์ฟรายเนาะ แม่กำลังทำอะไร
เราเชียร์นะนี่
แม่กำลังปอกเปลือกครับ
ปอกเปลือกเนาะ
อืม
โอเค
อืม
โอเค เดี๋ยวให้แม่ปอกเปลือก แล้วเราก็
รอกิน
รอดูตอนทอดเนาะ แล้วก็รอชิม โอ้ มันฝรั่ง มันกำลังทอด มันกำลังถูกทอด มัน
ที่เราไปขุดมาเมื่อกี้ไงน้องตอม
โอ้ นี่มันชิ้นชิ้นเหมือนจะใหญ่อยู่นะเนี่ย
ไม่ใหญ่หรอกเดี๋ยวมันก็หมดก็
โอ้
หนึ่งอิ่ม
อืม
น้องอะตอม
ยังอิ่มนะ
อืม มันเดือดไหมลูก
ไม่ใช่อะไรกัน
แม่ใช้ทัพพีครับ ใช้ตะหลิวไม่ใช้ตะหลิว
มันต้ม
อืม
น้ำต้มถ้าใส่น้ำนะต้ม
อ่า ต้มต้มนะพี่ตอมดู ใครถ่ายพี่ตอมเนี่ย
อืมพี่ต้น
โอ้ อันนี้เอาแม่
Mommy and Daddy and
แอน ใคร
baby
พี่
ต้นพี่ต้น
ตอมตอมตอม
พี่ต้
เอาแม่แม่เอาพ่อ
อม
ต้
พ่อเอาพี่
นพี่ต้น
พี่ตอม
ขำมากเลยตอม
อื
โอ้ไม่ไม่ไม่
มโอ้ไม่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 
แม่แบกกิน
โอ้ นี่คือที่ทอดเสร็จแล้ว
แม่แม่กินไป
ได้กินไหม
แม่กิน
นะเป็นไง
เออ อยู่นะ
อืม
แม่แม่แม่กินแม่
หนังขนมเลยกินไหม
กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกแป๊บนึง
กินไหมลูก
ตอนที่ข้าที่มาหลังข้า
มันฝรั่งทอดอ้ำ
จากกัน ร้อนไหม
สอง
ร้อน
ร้อน
อ่า
อ๋อ มันร้อนเหรอแม่ ร้อนอยู่เนาะ
ร้อนร้อนร้อนอยู่
ให้ไม่ได้มากิน
ให้มิกกี้เมาส์กิน
อืมกินมามากินหรอก
อร่อยถึงขั้นแบ่งคนอื่นเลย
อืมมันมีเกลือด้วย
อืมไม่ได้มากิน
มีกินมากินเอาพี่หมีกิน
ไม่ได้มาอัพอ่ะ
อ่าแบบโอเพิร์เยอะมากเอาอีกไหมลูก
เบบี้ฉันเบบี้ฉันนี่
โอเค
อืม
แบ่งลุงตากินหน่อย
อืม อืม
ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช้ได้เลย
ร้อนไหมลูก ร้อนไหม
มิกกี้เมาส์
ตามร้อนไหม
ให้มิกกี้เมาส์กิน ตอนนี้เบบีกิน
ให้เบบีกิน
ร้อนนะลูก
เออ
เป่าเป่ากันพ่อเป่าให้
เออ พ่อเอาเปล่าหน่อย
พ่อเป่าให้
น้องตอมอยากกินอยู่นะ อืม แม่ป้อนอืม
บ้านมิกกี้เมาส์
น้องปามีกินมั่ง
บ้านนี่ในบ้านมิกกี้เมาส์นี่บ้านมิกกี้เมาส์
อ่ะ
อืมมิกกี้เมาส์อะไรไหม
อ่ะอ่ะแม่ให้ถือเอง
อ่ะลูก
เขียวเขียว
เคี้ยวเลยอุ่นๆ
อืม อืม
อุ่นๆ เนาะ
อืม
เป็นไงบ้าง
ยำมีไหมลูก
ย่ามีไหม
ยำไหม
มัน
ยำ
ยามมี
แบ่งลุงตากินไหม แบ่งไหม แบ่งไหมนี่ให้ลุงตากินได้ไหม
อ้าวขาย
อร่อยมาก
โอ้โหน้ำลายปะโอเคเรา งั้น อันนี้ก็
จิ้มเลยลูก
อื
ครั้งนี้
มกิน
กินได้
พอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราปลูกใหม่แล้วก็มาทำใหม่นะ
กินได้น้องตามก็จับกินเองเลย อืม
อ่าแม่บ๊ายบาย
เอ้ย
พี่ตอมบ๊ายบายหน่อย
บาย
บ๊ายบายพอบ๊ายบาย